อ่ะ นี่ก็ อีกคลิปนึงนะครับเนาะเป็นมาถ่ายเป็นพวกโมเล่ เป็นพวกโมเล่พวก FC เพิ่น โทรเข้ามาสอบถามหลายนะครับเนาะเป็นพวกโมเล่พวกเฟือง มีทุกเบอร์ครับโมเล่น้อยตัวน้อยตัวใหญ่ มีหมดครับอยากได้แบบใดโทรเข้ามาสอบถามได้ เนี่ยเป็นโมเล่ร่องเดียวร่องคู่ ใหญ่สุดก็มีอยู่30นิ้วแล้วครับเด้อโมเล่ เป็นพวกเขาจะเป็น7นิ้ว8นิ้วร่องตันแล้วก็เป็นพวกเนี่ยก็เป็นพวกเป็นเบอร์ได้ใหญ่สุดก็160เป็นพวกเฟืองนะครับพวกเฟืองมีดุ่ม พวกเฟืองมีดุ่มพวกเฟืองคูนะครับนี่เขาเอิ้นเฟืองคูเบอร์60 40 50มีหมดแล้วก็เป็นพวก ลูกปืนครับลูกปืนพวกตุ๊กตาครับมีหมดทุกยี่ห้อต้องการหยังก็ได้เอาเป็นพวกบูท
สามชั้นร่องเอครับ
ถ้าขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง
ตัวเดียว
เอ้ย
280
เนี่ย เป็นพวกบูทครับเป็นพวกบูทลูก1นิ้วนิ้ว2มีหมดทุกอย่างพี่น้อง เป็นพวกเฟืองสแตนเลสสแตนเลสก็มีพี่น้องสแตนเลสก็มี
สามชั้นเอสองตัว
เป็นพวกสแตนเลสพวกย่อย พวกมะเล่ร่องคู่ร่องเดียวมีหมดต้องการหยังก็ได้ ครับผมเป็นพวกเฟือง อันนี้ก็
พี่ก็ทำ
เป็นพวกย่อยโซครับพวกย่อยโซ ย่อยโซพวกมันย่อยโซมีจีนพวกมีจีนตุ๊กตาพวกกาหน้าของญี่ปุ่นพวกดอกจอก เนี่ยดอกจอกก็มีครับดอกจอก ต้องการหยังก็โซ่เขามาสอบถามเบิ่งเด้อก็เบอร์โทรก็ตาม ที่เอาไปให้นะครับเบอร์โทรก็ได้ เป็นพวกย่อย มีหมดทุกรุ่นครับพวกย่อย โซ่ก็มี เป็นพวกโซ่ต้องเบอร์160 120 140 40 50ก็มีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น ครับเป็นพวกเฟื่องครบแล้วก็เป็นย่อยครับย่อยมีหลายรุ่น มีหลายรุ่นเขามักแบบใดก็โทรมาสอบถามเบิ่ง แล้วเป็นพวกบูทใส่เผา โทรมาสอบถามมันครับเป็นพวกตุ๊กตาเนี่ยครับตุ๊กตาเนี่ย มีหลายรุ่นหลายแบบ พวกเฟื่องครบ ตุ๊กตามีหมดเนี่ยก็เป็นพวกร่อง A ร่อง B ก็มีครับในสุดก็ร่อง C นี่ก็ยังตัวนี้ เนี่ยครับตัวนี้30นิ้ว เป็นพวกเฟืองพวกโมเลเดียว มีหมดอะครับต้องการหยังสอบถามหยังโทรมาสอบถามเลยครับเป็นพวกใบพัดพัดลมจังซี้เนี่ยใบพัดพัดลมมีเนียมเป็นพวงมาลัยจังซี้ครับพวงมาลัยมีเนียมพวงมาลัยเหล็กหล่อ ที่เนี่ยพวกนี้มันก็ชุบแล้วแต่อันใหม่ๆก็มีนะครับห่อกระดาษนี่ตัวนี้ก็เป็น พวกโมเล่ไอ้ สว่านเนี่ยครับพวกเล่สว่าน โมเล่สว่าน แล้วก็กับโมเล่ไอ้ เนี่ย ครับโมเล่พวกใส่พวกเครื่องคูโบต้ารถยันมาใส่นำกันได้หมดครับนี่พวก ใหญ่สุดก็ เอา ใหญ่สุดก็มี6นิ้ว6นิ้ว เนี่ยครับ ร้านก็ตั้งอยู่แถวเยาวราชนะครับเด้อเยาวราช แถว เยาวราชหัวลำโพง วัดไตรมิตรเนี่ยครับซื้อร้านก็ได้ เนี่ยครับ มาหลาย สิ่งหลายอย่างครับพระเจ้าเปิดไอ้นั่นเนี่ยเขามาสอบถามได้ครับเขามาสอบถามได้นี่ล่ะเส้นนี้ก็เขามาเยาวราชซอย ไอ้ เจริญพาณิชย์1หรือเยาวราช1ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะจังพบพ้อกัน กับพ่อน้องแป้ง คลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ก็ขอขอบใจสู่ผู้ทุกคนที่เพิ่นเข้ามารับชมและติดตามให้สำหรับคลิปนี้ก็จังว่ากันใหม่จังพ้อกันใหม่ผู้ใดอยากได้หยังเขามาสอบถามโทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรผมก็อยู่ใต้เติ้นหัวคลิปนั่นแหละครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ